ข้อ10นะครับ พิจารณาข้อความต่อไปนี้ กไก่2ยกกำลัง3ส่วน2น้อยกว่า3ยกกำลัง4ส่วน3ขอไข่ ล็อก3ส่วน8ฐาน2น้อยกว่าล็อก1ส่วน2ฐาน3นะครับข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง ก็ข้อ1กและขอถูก ข้อ2กถูกแต่ขอผิดข้อ3กผิดแต่ขอถูกและข้อ4กและขอผิดนะครับ ข้อนี้เนี่ยก็ เป็นเรื่องเลขยกกำลังนะครับ ก็มาดูกอไก่ก่อน2ยกกำลัง3ส่วน2ใช่ไหมครับ น้อยกว่า3ยกกำลัง3 4ส่วน3จริงหรือเปล่าครับ ก็ วิธีทำโจทย์แบบนี้นะครับก็คือ อย่างแรกเลยก็คือเราอาจจะทำให้ฐานเนี่ยมันเหมือนกันไม่ก็ทำให้ เลขชี้กำลังมันเท่ากันนะครับแล้วค่อยมาดูว่า ความน่าจะเป็นของอันไหนมันควรจะมากกว่าหรือน้อยกว่ากันนะครับ โดยอันนี้เนี่ย พี่ก็จะขอทำให้เลขชี้กำลังมันเท่ากัน แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นเลขง่ายๆนะครับมันแต่ว่าติดเศษส่วนอยู่พี่ก็ขอทำให้เป็นจำนวนเต็มก่อน จะทำให้เป็นจำนวนเต็มได้เนี่ยก็ต้อง คูณด้วยเลขอะไรสักอย่างใช่ไหมครับ ก็มาดูนะครับอันแรกเนี่ยเป็น3ส่วน2ส่วนอันต่อมาเนี่ยเป็น4ส่วน3พี่ก็เลยจะคูณด้วย6แล้วกันก็คือยกกำลัง6ด้วยกันทั้งสองข้างนะครับ ก็จะได้ว่า2กำลังยก2กำลัง3ส่วน2เนี่ยยกกำลังด้วย6มันเป็นบวกนะมันเป็นบวกทั้งคู่นะครับพี่ก็เลยสามารถยกกำลัง6แล้วก็ใช้เครื่องหมายเดิมได้ก็คือน้อยกว่า แต่ถ้ามันมีตัวไหนติดลบเนี่ยก็ต้องระวังนะครับ ทีนี้ เวลายกกำลังเนี่ยแล้วก็มายกกำลังอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็จะเอามาคูณกันนะครับก็คือ2ยกกำลัง3ส่วน2คูณกับ6น้อยกว่า3ยกกำลัง4ส่วน3คูณ6ก็จะได้เป็นอันนี้ก็จะเป็น2ยกกำลัง9ใช่ไหมครับน้อยกว่า3ยกกำลัง8ซึ่งทีนี้ เลขมันไม่เยอะนะครับก็สามารถที่จะคูณเข้าไปได้เลย ก็มาดูเลย2ยกกำลัง9เนี่ยก็คือ512ใช่ไหมครับ แล้วมาดู3บ้าง3ยกกำลัง3คือเท่าไหร่27 3ยกกำลัง4 2 81นะครับ3ยกกำลัง5 243 3ยกกำลัง6ก็คือ729นะครับซึ่งมันก็มากกว่า512แล้วแต่ว่ามันยังไม่พอยังไม่ถึง3ยกกำลัง8ด้วยซ้ำ ดังนั้น ก็จะได้ว่าตัวด้านขวาเนี่ยมากกว่าด้านซ้ายชัวร์ๆนะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามที่เขาบอกไว้ครับก็คือข้อนี้ก็ถูก ทีนี้มาดูขอไข่บ้างนะครับ กอไก่ถูกไปแล้วนะครับ ขอไข่เขาบอกเป็นเรื่องล็อกครับ ก็ ล็อก2ล็อก3ส่วน8ฐาน2น้อยกว่าล็อก1ส่วน2ฐาน3นะครับ ก็มาดูกันนะครับก็คือ เวลามัน ติดอย่างนี้นะครับก็คือเราสามารถที่จะ เขียนเป็นอย่างนี้ได้ คือเวลาล็อกเนี่ยมันเอามาลบกันเนี่ยมันสามารถที่จะเอาทำตัวข้างในเนี่ยมาหารกันได้นะครับ ดังนั้นพี่ก็เลยกระจายกลับมาอีกทีหนึ่งก็เลยนำที่มันหารกันอยู่เนี่ยกลายมาเป็นให้มันอยู่ในรูปผลลบกันนะครับ ก็เลยได้มาเป็นรูปพวกนี้นะครับทีนี้ ตัวแรกก็จะเหมือนเดิมใช่ไหมครับ ก็คือล็อก3ฐาน2แต่ว่าตัวต่อมาเนี่ยมันเป็น8 8คือ2ยกกำลัง3ซึ่งมันสามารถที่จะ เปลี่ยนรูปได้ใช่ไหมพี่ก็เลยเปลี่ยนเลยเป็น2ยกกำลัง3ทีนี้ ล็อก1ฐาน3เนี่ย ยังไงมันก็คือ1นะครับ เอ้ย3ยกกำลังอะไรได้1ก็คือ0นะครับดังนั้นก็เป็น0ไปเลย แล้วก็ลบด้วยล็อก2ฐาน3ทีนี้ เวลามันอยู่ในรูปนี้เนี่ย มันสามารถนำเลขชี้กำลังเนี่ยมาอยู่ข้างหน้าได้นะครับเดี๋ยวพี่จะอธิบายสมบัติอีกทีหนึ่ง ลบด้วย3แล้วเมื่อมันเป็นล็อก2ฐาน2เนี่ยก็คือ2ยกกำลังอะไรได้2ซึ่งก็คือ1นะครับดังนั้นตัวนี้ก็ตัดเลยเพราะมันคือ1ก็จะได้ว่า ล็อก3ฐาน2ลบ3น้อยกว่าลบล็อก2ฐาน3นะครับ ทีนี้พี่ก็ย้ายข้างนะครับ ก็จะเป็นล็อก2ฐาน3บวกล็อก3ฐาน2น้อยกว่า3ก็มาดูกันครับว่ามันจะถึง3หรือเปล่า ตัวนี้เนี่ย3ยกกำลังอะไรได้2มันก็ไม่ควรจะถึง1ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้า3กำลัง1มันก็เท่ากับ3ไปแล้วดังนั้นตรงนี้เนี่ยไม่ถึง1ส่วนอันนี้เนี่ย2ยกกำลังอะไรได้3ก็จะเป็น1กว่าๆใช่ไหมครับ1กว่าๆบวกกับไม่ถึง1ก็จะได้2กว่าๆใช่ไหมครับดังนั้นก็ไม่ถึง3จะชัวร์นั้นข้อนี้ก็ถูกเหมือนกันนะครับ ก็จะได้ว่าข้อนี้ก็ถูก ซึ่งกถูกขอถูกก็ช้อย1นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะอธิบายสมบัติของล็อกให้ฟังนะครับ ก็สมบัติของล็อกก็มีมากมายนะครับ ก็ต้องกำหนดก่อน ให้ m กับ n เนี่ย เป็นจำนวนจริงบวกนะครับ และให้ a เนี่ยมากกว่า0โดยที่ a ไม่เท่ากับ1สมบัติข้อแรกเลย log m คูณ n ฐาน a เนี่ยเท่ากับ log m ฐาน a บวก log n ฐาน a นะครับ แต่ถ้า อันที่2จะได้ว่า log a ของ log ของ m ส่วน n เนี่ยฐาน a เนี่ยจะเท่ากับ log m ฐาน a ลบ log n ฐาน a นะครับ อันนี้คือที่พี่บอกไปไงก็คือถ้ามันลบกันเนี่ยเอาข้างในมาหารกันได้เลย และอีกอันหนึ่งนะครับอันนี้ใช้บ่อยก็คือ log ของ m ยกกำลัง r ฐาน a เนี่ย สามารถที่จะเอา r ตกลงมาตรงด้านล่างได้ก็จะเป็น r คูณกับ log m ฐาน a เลยนะครับ อีกอันหนึ่ง log ของ m ฐาน a กำลัง n นะครับ ทีนี้มันกำลังที่ฐานบ้าง พอกำลังที่ฐานเนี่ย มันจะกลายเป็น1ส่วน n มันจะกลับมาเป็นเศษส่วนแทนนะครับ คูณกับ log m ฐาน a เหมือนเดิม อันต่อมาครับก็คือ log a ฐาน a a ยกกำลัง a ก็คือ1นั่นเองอันนี้ก็ง่ายๆนะครับ log b ฐาน a นะครับ log b ฐาน a เนี่ย สามารถเปลี่ยนเป็น1ส่วน log a ฐาน b ได้ แล้วก็มีอีกอันนึงนะครับที่ใช้บ่อยก็คือ log 2บวก log 5เท่ากับ1ครับ ซึ่งมันมาจากอะไรก็คือ log 2บวก log 5คือเท่าไหร่ก็คือ log 2คูณ5ใช่ไหมครับ ซึ่งก็คือ log 10แล้วฐานเนี่ยเวลา log มันไม่มีเขียนฐานเนี่ยก็คือเขาจะรู้กันนะครับก็คือฐานเป็น10ดังนั้น10ยกกำลังอะไรได้10ก็คือ1ก็เลยสามารถจะ ย้ายไปย้ายมาได้ว่า log 2เท่ากับ1ลบ log 5หรือว่า log 5เท่ากับ1ลบ log 2นะครับ แล้วก็ข้อ7ถ้า a ยกกำลัง log b เนี่ย จะเท่ากับ b ยกกำลัง log a ด้วยนะครับ ก็จบเรื่อง log นะครับสมบัติต่างๆที่ควรจะรู้